ควักกระเป๋าอีกอะ
นะ
เอาใส่หัวหนูมา
อะไร
หมวกอะเอาใส่หัวหนูมา
<coughs>
ได้นะ
อะไร
ทุ่มแล้วมั้ง
ยามค่ำคืนครับทุ่มเศษที่ปากน้ำหลังสวนนะครับชุมพร มืดครึ้มแล้วนะครับ
ยังดีนะแม่พาเราตระเวนกินไม่งั้นเบื่อแล้วพ่อเนาะ
อืม นะครับ เงียบมากครับทุ่มหนึ่ง ชายทะเลเงียบมาก ก็มีผู้คนออกมา รับประทานอาหารแถวชายทะเลกันนะครับ บรรยากาศ ยามค่ำคืน
เป็นร้อยเลยมั้งของไปเตรียมทุกวัน
ครับตอนนี้ก็ ทุ่มครึ่งนะครับประมาณทุ่มครึ่ง
แต่ปูมันตัวใหญ่กว่าที่นู่นนะ
ของปาก ปากน้ำหลังสวน
มันเข้าใจแกะเนาะแกะดีกว่าที่นู่นนะ
ก็จะแกะ แกะดีกว่า
แกะกินง่ายมันแกะก้ามปูยังไงมันตัดเอาเหรอ
ตัด ครับ
ลูกกินง่ายเลยค่ะก้ามปูอะ
อืม ทุ่มเสร็จเสร็จแล้วมืดแล้วครับ คนชุมพรนอนไวนะครับ
เออ
ทุ่มเสร็จเสร็จเมืองท่องเที่ยวเงียบกริบนะครับ ร้านค้าปิดหมดแล้ว
หมด